สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจียวอย่าลิ้นมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้ยายลินมีแนวมาอวดมาอ้างพี่น้องเด้อค่ะแต่ว่าก่อนเฮาสิไปเบิ่งอีหยังดีๆยายลินก็อยากสิกราบขอบคุณขอบคุณอ้ายน้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางอ่าไปด้วยกันอ่าไปโดนๆเนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้ยายลินมีแนวดีๆมาฝากมาต้อนพี่น้องมาเบิ่งกันว่ายายลินสิเอาอีหยังมาอวดพี่อวดน้องเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะหน่วยใหญ่โอโปเอเปะค่ะพี่น้องจ๋าตาสะออนหลายค่ะ หลังจากยายลินเฮ็ดฮอร์โมนไข่เร่งอยู่บ่เซาเนาะค่ะเนาะ เขาก็กลับมาดกคักดกแน่พี่น้องจ๋าสะออนหลายค่ะ สะออนหลาย สะออนหลายเด้พี่น้องค่ะ ค่ะสะออนดอกบักพริกออกคักออกแน่หลังจากที่ยายลิน ใส่อ่าฮอร์โมนไข่เร่งดอกเร่งผลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เวลากระชั้นชิดมาแล้ว ยายลินก็ฟ้าวบำรุง เฮ็ดฮอร์โมนไข่ เร่งผลเร่งดอกให้เขา สัตว์จวดๆพี่น้องเอ้ย ค่ะ ดอกกำลังดก จะมันเร่งเขาคักค่ะพี่น้องค่ะ เร่งใส่อันเดือนใส่ปีเนาะค่ะเนาะ อีกจักหน่อยก็สิว่าอากาศหนาวช่วงนี้เป็น ช่วงแล้งหน้าซัมเมอร์ของประเทศอังกฤษแต่ว่า แล้งคักพี่น้อง ก็เหมาะกับสภาพการปลูกพริกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพริกกะ มะเขือเรานี่มักอากาศร้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ มักอากาศร้อนๆค่ะ ยายลินก็ฟ้าวฟังเอา พอได้แนวค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้มีแปลกๆในสวนเด้อพี่น้องมีบักพริกเขียวนำค่ะ แต่ว่ายายลินมักขาวๆดกๆนี่มากกว่า เผ็ดขนาดค่ะพี่น้องเผ็ดเผ็ด กินกับปลาจ่อมสองสามหน่วยจนเจ็บท้อง ป๊าดหน่วยนี่โอโปเอเปะเป็นตากินกับ ก๋วยเตี๋ยวแท้พี่น้อง เป็นตากินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ หน่วยจั่งซั้น เบิ่งแหน่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆโอโปเอเปะ อันนี้ก็งามงามพี่น้องจ้า อืม ส่วนอันนี้ เขียวจริยาค่ะพี่น้อง หน่วยยาวๆนี่ เขียวจริยาเนาะค่ะเนาะ ยายลินหัวแต่ได้ปลูกปีนี้ละพี่น้องได้แนวมา พร้อมกันกับขาวจริยาที่เคยส่งเมล็ดไปให้ อ่า ช่องประดีเกษตร อันทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่ายายรินบ่ทันได้ปลูกสีเขียวเบิ่งจักเที่ย แต่ว่าความดกของเขา อ่า อันที่จริงเขาก็ดกหลายอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ยายรินหัวตะลอง อาจสิเหมาะสมกับบางพื้นที่เนาะค่ะเนาะ ยายรินมักก็เพราะว่า อ่า เขาดกค่ะพี่น้อง ดก ดกเป็นดอกไว ดูแลได้ง่าย เวลาเราเพาะต้นกล้า เราก็บ่ต้องเพาะข้ามปีค่ะพี่น้องคะ ค่ะ นี่คือผลดีของเขา แล้วต้นก็บ่สูงปานใด เบิ่งความดกติล่ะ สะออนเนาะค่ะเนาะ อ่า ถึงสิมีบ่หลาย แต่ว่าส่ำนี้ก็ชื่นหัวใจของคนไกลบ้านแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็ดีที่สุดแล้วค่ะ เบิ่งต้นนั่นขาวอากลากอยู่ เทิงหมากเทิงดอก ป๊าด สะออนเด้พี่น้องเอ้ย สะออนนำยายรินแหน่จ้า อืม ก่อนสิไปเฮ็ดงานหรือเลิกงานมายายรินก็วนอยู่แต่กับสวนบักพริกนี่แหละพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็งามเด้อนี่ก็ได้ สะออนเนาะค่ะเนาะ ปีนี้สิได้แนวอยู่ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า สิได้แนวไว้ถ้าปลูกปีหน้าหรือว่าแจกหมู่แจกพวกต่อไปอยู่จ้ะ สะออนสะออน ค่ะ หลังจากพาชมสวนน้อยๆยายรินแล้ว อ่า ก็มาชมดอกไม้สวยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีให้เบิ่งให้ <laughs> ให้แยงอย่างละนิดละหน่อย อันนี้ผักแป้นยายรินปลูกไว้เทิงเตาหุงข้าวค่ะพี่น้องค่ะ เตาไฟยายพิมพ์ เอ่อ ยายรินร้าง ยายรินก็เลยต้องเอามาเฮ็ดหม้องปลูกผักค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณ อ่า อ้ายน้องลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายรินอยู่เสมอมา ผิด อ่า พลาดประการใดยายรินก็กราบขออภัยไว้หลายหลายเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย